ความมหัศจรรย์ของเจ้าเม็ดเล็กๆพลิกโรคอย่ามองข้ามนะคะแม้จะเม็ดเล็กๆแต่เจ้างาดำคือธัญพืชชั้นยอดที่มากไปด้วยสรรพคุณครบทั้งบำรุงป้องกันและฟื้นฟูร่างกายโดยเฉพาะสารเซซามินที่สกัดจากงาดำที่ตอนนี้หลายๆคนใช้ควบคู่กับการรักษาโรคร้ายสารเซซามินที่สกัดจากงาดำมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเรื้อรังที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคร้ายช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายรับมือกับเซลล์ร้ายได้ดีลดความเหนื่อยล้าฟื้นฟูตับและดูแลไตมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระงานวิจัยพบว่าสามารถใช้ร่วมกับการรักษาทางการแพทย์เพื่อลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดและฉายแสงทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้นเพียงเติมงาดำหรือสารเซซามินในแต่ละวันสุขภาพก็จะเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกเม็ดเล็กๆแต่พลังไม่เล็กนะคะป้าแหวนขอแนะนำให้ลองหามาทานดูนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ